ในตลาดบ้านเขาใหญ่เมื่อครั้งอดีต เป็นที่รวมของป่ามากมายที่ชาวบ้านนำเอาออกมาขายในทุกๆเช้า ทั้งพืชผักป่าและเนื้อสัตว์ป่า รวมทั้งหนังเขาและส่วนอื่นๆของสัตว์ป่าที่ตากแห้งมีขายกันมาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็มีของใช้ของกินที่จำเป็น มาจากในเมืองก็มีมาขายบ้างตลาดแห่งนี้จะมีผู้คนต่างถิ่นเข้ามาหาซื้อของป่าบ้าง ชาวบ้านในดงลึกบ้างที่มักจะออกมา ซื้อข้าวของจับจ่ายซื้อหาในตลาดแห่งนี้เช่นกัน คนแปลกหน้าจึงพบเห็นได้เป็นปกติ เช้าวันนั้นก็เป็นวันที่แสนจะธรรมดาวันหนึ่ง เหมือนอย่างเช่นทุกวัน มีคนเข้ามาหาซื้อข้าวของอย่างปกติแต่มีชายแก่คนหนึ่งที่แปลกกว่าชาวบ้านทั่วไป ไม่ใช่แปลกเพราะรูปร่างหน้าตา แต่เป็นกลิ่นตัวที่แรง จนคนที่เดินสวนต้องเบือนหน้าหนีเอามือปิดจมูก รีบถอยห่างจนแหวกเป็นทางให้แกเดินเข้าไป แกเดินดิ่งไปที่ร้านขายเนื้อสัตว์ แล้วก็ชี้ชี้ไม่พูดอะไรมากแม่ค้าก็รีบๆจับห่อใส่ใบตองเอาเชือกปอผูกมัดให้ แกนับเศษตังเหรียญจนครบค่าเนื้อ แล้วก็รีบเดินออกจากตลาดไปอย่างรวดเร็ว ตอนที่แกมานั้นไม่มีใครสังเกตว่ามาจากไหน แต่แกเดินตรงดิ่งเข้าหายไปในป่า คงจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในดงเขาใหญ่สักที่ ทิ้งกลิ่นสาบสางไว้หลายทางตามที่แกเดินผ่านไป แต่ก็ไม่มีใครสนใจอะไรกันอีก ต่อมาอีกเกือบอาทิตย์ ก็มีข่าวพูดกันในตลาดว่า แม่ค้าที่เอาเนื้อไปขายในตลาด ถูกเสือกัดตายอยู่กลางทาง ระหว่างที่หาบเอาเนื้อออกจากบ้านมาที่ตลาด ที่อยู่ริมป่าอีกหมู่บ้านมาขาย บาดแผลเหวอะหวะเลือดท่วมตัว เนื้อที่หาบมาถูกกัดกินและหายไปบางส่วน มารู้เอาในวันรุ่งขึ้นที่ผัวแกออกตามหา เพราะแกออกไปตลาดและไม่กลับมาอีกเลย ข่าวนี้ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเป็นอย่างมาก การที่มีเสือออกมากัดคนนอกป่า คงจะเป็นเสือที่หาจับสัตว์ป่ากินลำบาก หรืออาจจะเป็นเสือแก่หรือเสือพิการไม่ว่าจะยังไงมันก็ทำอันตรายคนและสัตว์เลี้ยงได้เช่นกัน และการเดินทางไปไหนมาไหน คงต้องลำบากมากขึ้น ผัวของแม่ค้าเนื้อเองก็เป็นพรานล่าสัตว์และเป็นคนหาเนื้อสัตว์มาให้เมียขายเองหลังจัดการงานศพเมียเรียบร้อยก็ออกตามล่าเสือทันทีด้วยความแค้น ตนนั้นเป็นพรานที่ล่าสัตว์มามากมายแม้แต่เสือก็เคยถลกหนังมาแล้วไม่เคยพลาดท่าให้กับสัตว์ป่าแม้แต่ครั้งเดียวเพราะมีความชำนาญและระวังตัวตลอดเวลาแต่กลับปล่อยให้เมียมาตายเพราะเสือจนได้ แกมีชื่อว่าพรานรอดเป็นที่รู้จักกันมากในป่าแถบเขาใหญ่สมัยนั้นใช้เวลาแกะรอยเส้นทางที่เสือจะออกมาจากป่าเกือบสิบวัน ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ ในขณะที่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็เริ่มหายไปทีละตัวสองตัวจนชาวบ้านต้องระวังตัวกันมากขึ้น ทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงพรานรอดเองก็ออกตามล่าเสือไม่ลดละ เมื่อชาวบ้านระวังตัวและป้องกันสัตว์เลี้ยงมากเข้า เห็นอะไรผิดปกติเข้ามาเป็นยิงไล่ทันที เรื่องเสือก็เลยเงียบไปเกือบครึ่งเดือน ในตลาดเช้าวันหนึ่ง ก็พบชายแก่ที่มาพร้อมกับกลิ่นตัวที่เหม็นสาบอย่างรุนแรง ที่หายไปเสียนาน โผล่เดินดิ่งมองไปทั่วตลาด คงจะมองหาร้านขายเนื้อแต่ไม่มีใครเอาเนื้อมาขายในวันนี้ ไม่สบตาใครและไม่ถามไถ่อะไรทั้งสิ้น เมื่อไม่พบร้านขายเนื้อก็เหมือนจะออกอาการหงุดหงิดโมโหเป็นอย่างมาก รีบเดินออกไปจากตลาดอย่างรวดเร็ว เข้าป่าไปตามเส้นทางเดิมที่เคยเห็นแกออกมา เมื่อไปแล้วก็ไม่ได้มีใครสนใจอีกเช่นเคย คนแปลกหน้าก็มาที่ตลาดแห่งนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ที่แปลกก็เพราะกลิ่นตัวที่สาบสางรุนแรงของแกนั่นเอง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าแกไปทางไหนมายังไง พรานรอดช่วงที่ผ่านมาก็หยุดพักบ้างเป็นบางวันหลังออกล่าเสืออย่างหนัก ก็ออกตามล่าเสืออย่างต่อเนื่องไม่ย่อท้อ ตั้งแต่เมื่อวานเย็นก็ออกมาใหม่โดยดักซุ่มทำนั่งห้างเผื่อว่าเสือจะผ่านเข้ามา พอสายเข้าแล้วก็ปีนลงจากห้าง เตรียมจะเดินออกล่าเสือต่อไปอีก ชายแก่ที่หลายคนเห็นที่ตลาดเมื่อเช้า ก็โผล่มาพบเข้ากับพรานรอด อยู่กลางป่าพอดี ก็วิ่งเข้าไปหาพรานรอดอย่างหิวกระหาย เสียงฝีเท้าที่วิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วนั้น ได้เปลี่ยนจากชายแก่เป็นเสือ เป็นเสือแก่ผอมโซ คงจะอดอยากมาหลายวัน หน้ามืดตามัวไม่รู้จักพรานล่าสัตว์อย่างพรานรอด ปืนในมือถูกยกขึ้นซัดเปลี่ยงเดียวเสือแก่ตัวนั้นยังไม่ทันถึงตัวพรานรอดก็สะดุ้งเฮือกตกใจกระโจนหนีออกไปล้มกิ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก ร่างค่อยๆกลายกลับมาเป็นชายแก่อีกครั้งกระเสือกกระสนคลานหนีสุดชีวิต พรานรอดเดินตามมาติดๆยกปืนขึ้นจ่อหัวก่อนจะถามอีกครั้งว่าเป็นใครมาจากไหน ไม่มีเสียงตอบ ปัง เสียงปืนที่อยู่ในมือพุ่งกระสุนเข้าเจาะหัว กระจายเลือดสาดตายอยู่ตรงนั้นเอง สาสมกับการตายของเมียแกแล้ว ชายแก่นี่คงจะเล่นอาคมขลังจนของเข้าตัว เลยได้กลายเป็นเสือสมิงแบบนี้ และอาจจะมีอีกหลายคน ที่ต้องกลายเป็นแบบชายแก่คนนี้อยู่ที่ไหนสักที่ที่ยังไม่มีใครรู้และเคยพบเจอ หลังจากที่ชายแก่เสือสมิงคนนี้ได้ตายลงไปไม่กี่วัน ก็กลับกลายว่ามีเสือเล็ดลอดออกมาจากป่าจับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปกินอีกพรานรอดจึงคิดว่าคงจะไม่มีแค่ชายแก่คนนี้เท่านั้นที่เป็นเสือสมิง คงจะมีเมียแกหรือว่าครอบครัวของแกอีก จึงได้เข้าไปในป่าเพื่อค้นหาที่อยู่ของชายแก่ที่ตายนี่ ว่ามีใครอยู่บ้างและอยู่ตรงไหน สุดท้ายก็พบเข้ากับกระท่อมอยู่กลางป่าลึกหลังหนึ่ง มีหญิงแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ในกระท่อมที่เก่าโกโลโคโส นั่งมองคนที่เข้ามาคือพรานรอดด้วยสายตาที่ขวางตาแดงก่ำ บ่งบอกว่าหญิงคนนี้ ก็เป็นเสือสมิงเช่นเดียวกันกับชายแก่คนนั้น อาจจะเล่นของหรือไม่ก็สืบเชื้อสายจากพรานแก่คนนั้นเข้าให้ ก็เลยได้กลายเป็นสมิง พรานรอดเลยไม่ปล่อยโอกาสให้เสือสมิงตัวนี้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้อีก สุดท้ายกระสุนปืนที่อยู่ในมือของพรานรอด ก็ระเบิดหัวของหญิงชราผู้นั้นจนกระจายตายอยู่ในกระท่อมหลังนั้น แล้วก็ทำการจุดไฟเผากระท่อมนั้นเสียพร้อมกับหญิงแก่คนนั้นผู้เป็นเมียของชายแก่เสือสมิง ต่อมาชาวบ้านก็ได้อยู่กันอย่างสงบ ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นมาอีก พรานรอดจึงกลายเป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน เมื่อมีความเดือดร้อนเกี่ยวกับสัตว์ป่าออกมาอาละวาด จับกินสัตว์เลี้ยงหรือว่าเกิดอันตรายจากการทำมาหากิน ทำไร่ทำสวน และถูกสัตว์ป่าออกมาทำลายพืชผล จึงได้เป็นหน้าที่ให้พรานรอดออกล่าสัตว์เรื่อยมาตั้งแต่บัดนั้น จนพรานรอดมีอายุมากขึ้นก็มีพรานรุ่นหลังๆมาเรียนรู้วิชาการล่าสัตว์ป่า ต่อมาพรานรอดจึงได้เลิกอาชีพการเป็นพราน เพราะมีพรานรุ่นใหม่ๆมาทดแทน จึงได้กลายเป็นที่ปรึกษาและคอยสั่งสอนพรานรุ่นหลังๆต่อมา